ฮะ
ต้องกดแช่ไว้
กดแช่เหมือนกันอ่ะก็กดแช่รุ่นนี้มันกดแช่เลย
ไม่คันอื่นไม่ไม่
อ่ะฮะ มันก็ลากไปขีดเดียวแล้วเนาะมันก็น่าจะไปเดี๋ยวก็ตกไปเติมได้แล้วล่ะ
จองกระดกกระดกกระดก
อันตรงนั้นปิดแอร์เออ
โอเค นะ
เอาแล้วมันกระดอก
แช่ไว้
เดี๋ยวจะไป survey วนเติมน้ำมันแล้วก็กลับมาบ้านต่อ
เดี๋ยวเราประกอบด้านหน้ากัน
เอออันนี้ไม่ได้พ่วงอะไรใช่ไหมนี่มันได้พ่วงอะไรไหม
อืม
ไม่ได้พ่วงครับผม
อ๋อไม่ได้พ่วงใช่ไหมเออติดแล้วโอเค
อ่ะส่องไฟนะ
อันนี้ขันแน่นหมดยัง
เดี๋ยวขันทวนขันอีกที เอาละได้พี่ไปไหนละทีนี้ เอาแล้วมีเปียกเลยระวังลื่นเลย
นี่เดี๋ยวจะพักเดี๋ยวจะขับไป survey ละ พี่ขับมา
เดี๋ยวพี่ขัน ขันตรงนี้เรียบร้อยแล้วเสียบปลั๊กแน่นแล้ว
อืม ทุกอย่างมันดีหมดนะ โอเคใช่ไหมทุกอย่างมันดีหมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ไปเที่ยวหาอู่พี่
ก็ต้อง ต้องปรับสายพานขึ้นอีก
<laughs> เผื่อต้องไปซ่อมอะไร เพราะมันต้องมีโอเคปกติเนาะ
แล้วก็ เอ่อน้ำมันเครื่องได้ใกล้ถ่ายหรือยังครับผม
น้ำมันเครื่อง
ใช่
เออเออยังยังต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปอู่พี่แล้วแหละพี่มีเปลี่ยนถ่ายไหม
ได้ครับ นี่ครับผม
รับเปลี่ยนถ่ายใช่ไหม
รับครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยวันหยุดให้หนูเข้ากะดึกก่อนวันหนูกะเช้าอยู่อีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวหนูเข้ากะดึกแล้วหนูขับไปจบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเพราะมันน่าจะได้แล้วแหละ
อืม ได้ครับผม
น่าจะได้เปลี่ยนถ่ายละ เดี๋ยวหนูไปเข้าไปที่อู่พี่
ประกอบกอง
อ่า
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวหนูโทรหาพี่เพราะหนูมีเบอร์อยู่
มีลายอยู่นี่
เออมีไลน์มีไลน์ใช่เรามีไลน์อยู่ <laughs> เดี๋ยวได้ไปหาที่ใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกล โอเค
เออเดี๋ยวนะผมจำก่อนเดี๋ยวผมต้องถอดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวจะได้ขับไป
อันนี้ก็หักแล้ว ไม่เหลือแล้วนี่
อืม
ไอหู
ใช่มันมันนั่นมันนั่นไปมันนั่นอะโห
หูนี้ หูนี้
มันเหมือนประกอบต่อยังไงก็ไม่รู้ อืม
อันนี้ไปแล้ว
จริงแล้วคันนี้หนูไม่ได้ใช้หรอกมันเป็นรถของอีกคนหนึ่งใช้ <laughs> หนู ก็เลยมาให้ลูกใช้ แฟนเก่าเขาใช้
แล้วทำไมได้ออกคันใหม่คันนี้
หนูขับคันนี้อยู่
อืม
แต่คันเนี้ยแฟนแฟนขับแล้วทีนี้ใช้ชื่อหนูเป็นคนไงเป็นคนเอาออกรถออกมา
อืม
แต่ทีนี้แฟนไปแล้วไงเลิกกัน
อืม
หนูก็เลยเอาคันนี้มาให้มีแค่อะไรพวกนี้ที่มันแตกหักนิดหน่อยหนูว่า
ไม่ไม่เท่าไหร่
น้ำมันซึมเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากะดึกเนี่ยที่นี่เข้าเช้าเดี๋ยวกะดึกหนูเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อันนี้นิดหน่อย ได้ครับผม
เพราะว่ามันน่าจะได้รอบแล้วแหละหนูดูใบแล้วแหละมันน่าจะได้แล้ว
อันนี้เปลี่ยนกรองอากาศด้วยไหมครับผม
ก็ต้องเปลี่ยนหมด กรองอากาศน่าจะต้องเปลี่ยน
ผมเตรียมมาเลย
นะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเลยถ้าใส่ก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเลยกรองอากาศอ่ะเปลี่ยนเลย
เตรียมมาเลย
ถ้าเอามาแล้วเปลี่ยนเลย
ผมไม่บอกจะเอาน้ำมันเครื่องมาถ่ายให้ด้วย
ฮะ ถ้าไปถ่ายน้ำมันเดี๋ยวเข้าไปที่ร้านก็แล้วกัน
อืม โอเค
ไหนมาแล้วเปลี่ยนกรองอากาศไปเลยถ้าถ้าเอามาแล้วอ่ะ
บอก บอกแวนบอก ไอเตรียมไปให้หมดเลย <laughs> บอก บอกให้มันติดก่อนเถอะจะเอาไปทำไมเยอะแยะ อ่ะทีนี้
กลัวมันไม่ติดใช่ไหมไม่เผื่อมันติดมันได้ก็ทำเลยไง
ใช่ มันต้องติด ทีนี้ก็เอาไปเอากองมา
เปลี่ยนเลย สี่ห้าตอนห้าทุ่ม อืม ทีนี้ก็เหลือตอนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวไปถ่าย
สายพี่ไปไหนล่ะ นี่อยู่นี่ หาสายไม่เจอแล้วคราวนี้ อันนี้อันนี้ท่อ ท่อระบายอากาศน้ำมัน
หรือให้ลูกไปโรงเรียนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้
ถ้าพรุ่งนี้สตาร์ทติด
ฮะ
ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
เดี๋ยวให้ลูกให้ลูกเอาไปโรงเรียน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็ขับกลับ มันยังพอได้วิ่งไปวิ่งมา อืม อันนี้เปียกไม่เป็นไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เปียกน้ำ
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
สายพานเราปรับได้ไหมได้เดี๋ยวปรับสายพานขึ้น อ่ะเอา